ตอนที่ เจ็ดสิบห้า ย่าเคลื่อน คุณแม่นักอนุรักษ์กับผลกระทบของชีวิต
เสียงที่คุณอาจไม่เคยได้ยิน เสียงที่คุณคิดว่าเป็นเพียงคนข้างหลังในสังคม วันนี้เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ พร้อมแล้วที่จะเล่าเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้สู่คุณ ภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้ง และภาวะยากลำบากที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ท่ามกลางความหลากหลาย
ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ เสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ โดยในวันนี้มีดิฉันอัศรารัฐการันมาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ฟังคะ วันนี้เรายังคงอยู่กับเรื่องราวของชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ชุมชนที่เราได้เข้าไปศึกษาวิจัย ชุมชนบ้านเทรยา ตำบลตาแกะ อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีค่ะ คุณผู้ฟังคะ อย่างที่เราได้พูดคุยคุณผู้ฟังทราบไปแล้วเมื่อตอนที่ผ่านๆมานะคะว่า บ้านเทรยาเป็นหมู่บ้านที่มีป่าสันทราย ที่ในอดีตนั้นเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์ เลี้ยงผู้คนในชุมชน เป็นป่าที่สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนค่ะ จนมีบางคนพูดว่า ป่าเปรียบได้กับเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตของคนในชุมชนเลยทีเดียวค่ะ คุณผู้ฟังคะ คุณย่าเคลื่อนสร้างอำไพ คุณย่าของคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ ซึ่งเป็นนักวิจัยจากชุมชนบ้านเทรยา คุณย่าเคลื่อนเป็นคนเก่าแก่ของชุมชนค่ะ ชาวบ้านมุสลิมในชุมชนเรียกหมอโน คุณย่าเคลื่อนมีบทบาทมากในการอนุรักษ์ป่าสันทราย ป่าของชุมชน จนทำให้คุณย่าเคลื่อนได้รับรางวัล แม่ดีเด่นด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนื่องในงานมหิดลวันแม่จากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ค่ะ แต่เมื่อเกิดสถานการณ์ความไม่สงบขึ้นนะคะ ก็ทำให้คุณย่าเคลื่อนต้องสูญเสียลูกชายไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ คุณย่าเคลื่อนก็สูญเสียสามีไปอีกคนนึงค่ะ เมื่อคนในครอบครัวต้องจากไปถึงสองคนทำให้คุณย่าเคลื่อนต้องอพยพโยกย้ายตัวเอง และสมาชิกครอบครัวที่เหลือมาอยู่ในเมืองค่ะ เพื่อความปลอดภัย แม้ว่าจะย้ายมาอยู่ในเมืองแล้ว แต่คุณย่าก็ยังคงรักและหวงแหนป่าสันทราย ป่าเทรยาอย่างไม่เสื่อมคลายค่ะ เราไปฟังคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพสนทนาคุณย่าเคลื่อนในประเด็นที่น่าสนใจนี้ค่ะ
ยาคะยาช่วยเล่าถึงป่าเฑียรยาตอนที่ยาเป็นเด็กอยู่เลยให้พวกเราได้ฟังกันหน่อยค่ะ
ป่าเจรยานคือยาเหล็กๆเขาพาเข้าป่าแต่เขาบอกเลยหนุนหกปีรู้ภาษาเลยใช่ไหมถึงเขาบอกนี่พักนี่ไปเก่งเลี้ยงพักนี่กินดิบถึงพักนี่ไปต้มจุ่มอะไรพนันแล้วยายก็จำมาตั้งเด็กเด็กๆตั้งเด็กยายก็ได้จำมันคุมตาป่านี่เลยได้มาสอนลูกสอนหลานแบบนี้ก็ถึงอยู่มาฉันได้ผัวแล้วอายุที่แปดปีอ่ะถึงได้ลูกพอได้ลูกได้สามเจ็ดปีฉันพาเข้าป่าเหล่าได้พาไปฉี่เรื่องพางันกินได้ลูกฉันนั้นน้อมนู่นหน่อยนั้นฉันพาเข้าป่าเหล่าเลย
แล้วสภาพป่าตอนนั้นนั้นสมบูรณ์มากไหมคะยา
โอ้ป่าสมัยก่อนนี่เงยเห็นแต่ต้นไม้ไม่เห็นขวาเห็นแต่ต้นไม้เยอะๆต้นแต่ตอนนี้โอบสองโอบสามนั้นต้นย่างต้นเคี่ยนต้นชิงต้นทางงูต้นแต่เราด้วยสมัยก่อนนั่นเงยขึ้นไปในป่าสมัยนี้เห็นแต่ขวานั้นสมัยก่อนไม่ไม่เคยเห็นเลยเห็นแต่ต้นไม้
แล้วพวกอาหารที่อยู่ในป่ามีอะไรมั่งคะยาเกิดจากความสมบูรณ์ของป่านั้น
คือว่าฤดูฝนพลัดตกเดือนเจ็ดหรือเดือนแปดนี่เดือนเจ็ดเดือนแปดพอฝนตกเยอะที่หนึ่งเฮ็ดพอพุ่มหลังฝนตกแล้วทั้งเดือนเก้านั้นเฮ็ดมันจะบานขึ้นน่ะเฮ็ดนินยั่งชาลาผัดเฮ็ดแล้วคือเราก็ได้พาเด็กๆออกไปหากินในเรานั้นเราเป็นเด็กๆคนผู้ใหญ่คนแก่เขาพาฉันไปหากินก่อนนะเขาบอกว่านี่เฮ็ดนั่นถึงพอแก่แม่แก่บอกว่านี่เฮ็ดครามนั่นเฮ็ดเฮ็ดย่างนั่นเฮ็ดเฮ็ดเช่นมากถึงเฮ็ดไข่เกยเฮ็ดไข่เป็ดเฮ็ดน้อยนุ่นเฮ็ดไรเฮ็ดแล้วคือเป็นผงเฮ็ดนั่นคือไปหากินกันนะเฮ็ดมันเฮ็ดมันหนกดาวเฮ็ดมันขี้เจยเฮ็ดตอกเฮ็ดนุ่มหมูนะเขาเหี่ยวหมูเฮ็ดอะไรเขาชื่อเฮ็ดนุ่มจงนะแต่เขาไม่ค่อยเชื่อให้เราคนไทยก็ชื่อนุ่มหมูคนสลามก็ชื่อนุ่มจงนะไปหากันต่างแขกต่างช่วยไปหากันยายก็หาปิดเลยเหมือนกับแบบเฮ็ดนี่ใช่ไหมพอแกพอแกว่าชายเก็บมาเลยเฮ็ดคลามโรคพนอนนี่นั่นเลยได้รู้มันตั้งแต่วันนั้นนะคนเฒ่าเขาพาไปฉันอยู่เล่าห้าปี
กล้วยไม้เยอะไหมเมื่อก่อน
กล้วยไม้นั้นเยอะเลยหมาวิ่งนี่หมากที่สุดดอกอะไรเขาเจอดอกมันงอกตามต้นไม้เลยมันเกาะจากต้นไม้แล้วก็มันโยนลงมาจะมันอยู่ตามต้นรูดตามต้นพร้าวตามต้นย่างนั้นมันโยนมันห้อยลงมาดอกไม้อะไรเขาเจอโยนโยนเลยชาวบ้านคนท้าท้าเขาเจอเพื่อพอเวลาลงมากก็มันวิ่เลยมันเป็นสายลงมาละเป็นสายเวลาลงมากก็มันวิ่เลยแต่ก็ต้นหยดใบหมาวใบหมาวมันโกคนแต่เด็กเขาไม่รู้จักใช่ไหมหมาวเขาไม่มีเขาก็ไปเอาใบหมาวนี่เลยให้ชาวบ้านจุหนองโหนเขามาโค้เลยใบหมาวนั้นใบหมาวแห้งๆมาพาไปทำให้ลูกจักหมาวนั้นแต่สมัยนี้ไม่รู้สามยังหรือไม่รู้จะมีหรือไม่ก็ไม่ทราบก็ยายาก็ไม่ได้เคยเข้าป่ามาสิบปีเลย
ใบว่าวนี่คือข้าวห่อนางสีดาใช่ไหมคะ
มันขายครึ่งกับนางธิดาใบหวานนั่นคือถือว่าหยดนี่กินได้เอามาต้มมายำมาเก่งแกงสีก็ได้กระยำก็ได้ต้มจุ่มกินก็ได้
มันรสชาติเวลากินนี่มันเหมือนกับหยอดกูดไหมคะ
มันรสชาติไม่ใช่เหมือนหยดกรูดหยดกรูดนี่มัน จืดๆไอ้เขานี่มัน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 กินคนละรส
ยาคะมีอาชีพอะไรมั่งที่ใช้ทรัพยากรจากป่าในชุมชนเราที่ว่ามาสร้างอาชีพให้คนในชุมชนนะคะ
คืออาชีพเขาก็หากินไว้ปะนี่เลยคือเขาหาปลาหน้ากินคนในทุ่งนาเขาก็ลงทุ่งนาใช่ไหมลงเขาเขาไปหาปลากินเขาไปซุ้มปลากินถ้าดูเลขนั้นถ้าว่าดูคนดูน้ำท่วมนั้นเขาต้องพาเบ็ดลงไปทุ่งปลาเขาดักซ่อนเขาดักไส้นั่นนะพอเลยทำไส้ทำซ่อนโกงอยู่เลยนะเห็นไหมยังกับมั่งดักอยู่เลยเขาเขาทำเคยทำมาแต่เด็กดู
แล้วนอกจากหาปลาแล้วอาชีพได้เลยค่ะยา
คือทำมาหากินของปนีเลยคือทากย่างอ่ะเจ้าย่างหน้านี่เลยเจ้าย่างหน้าไปขายนะถ่ายเรือแล้วก็อาชีพทำโลดคนชายก็ทำโลดอาชีพคนหญิงก็ปลูกผักเลี้ยงลูกเลี้ยงงัวคนหญิงก็สมัยก่อนก็ไม่ได้ออกไปทำงานที่
ตัวยาเองนี่ยังอาชีพอะไรที่ว่าได้มาจากทรัพยากรมั้งอะ
อย่าเป็นคนเดียวว่าเป็นเด็กกำพร้านั่นคืออย่าได้ได้ไปเจ็บตามเผื่อก็ไปหาวัวมันว่ามันเนาะมันซื้อบอกว่ามันเพื่อมันนะนะถึงไปหามาได้กินเด็กๆนู่นเลยได้กินกันนี่ได้ผ้ามามารู้เจ้าถือฉันได้รู้ได้พัวฉันก็รู้มัดอ่ะฉันยังหากินอยู่เลยตอนที่ฉันพัวได้พัวเหลวฉันยังไปป่าไปหากินมันหนกหัวตอนด้วยยังหากินได้นี่ยังเลยทางบ้านมีแต่ว่าไม่กล้าไปเอากินเนี่ยมันหนกยังเลย
มีอาชีพอะไรอีกไหม
มีอาชีพมันไปหาย่างเลยไปเอาย่างไปเป็นลูกน้องแค่ขี้ย่างเขาฉันเด็กๆฉันราวสักสิบสี่สิบห้าปีหลังจากญี่ปุ่นขึ้นมาแล้วฉันอยู่โรงเรียนป.สองถึงกันฉันก็เป็นลูกน้องของปาเนียมเลยของตัวเนียมแหละนี่เป็นลูกน้องตัวเนียมตัวเนียมเขายังตอนย่างหน้านั้นเขาไปโชว์ยายนี่เป็นคนแค่คนแค่ขี้มันถึงเขาให้สักครึ่งสักครึ่งเงินได้มาเคี้ยวตายขายฉันขนาดราวสิบห้าปีเคี้ยวตายมาไปหาย่างอาชีพของยายนี่คือเอาย่างนี่ทำย่างทำตายไปขายให้แม่แก่เคี้ยวให้ไปหาโตไปหาเม็ดไปหาสงท่าโตไปหาตีอาวุธดาวาสโนไปหาไปหาโต๊ะนั้นไปไปทำโต๊ะนั้นไปตัดโต๊ะมันทำตายขายนะอาชีพของยานะอายุเราสักสิบห้าพ้นจากญี่ปุ่นมาแล้วนั่นครั้งครั้งที่สองมานั่นก็อย่าอาชีพนี้เลยได้หากินให้แม่แกทำทำกับทุนไปขายที่นัดบุยุดดูอาชีพอาชีพของยานี่อายุเราสิบห้าปีนะทำไมฉันได้ผัวเหลวนี่ฉันก็รู้หากินนะผัวฉันทำโนดลุงเลยทำโนดใช่ไหมเคี่ยวน้ำพึ่งถึงไปขายเป็นโฮฉันอายุสิบแปดปีแต่งงานกับลุงเลยนั้นเคี่ยวน้ำพึ่งได้เลยน้ำพึ่งได้เล็กเป็นกิโลเขาไม่ชั่งนะเขาหนักเป็นเวนเขาขายเป็นโฮโฮนึงเท่าไรลองแกะต่อเป็นชั้นฟังที่ของโบราณโฮนึงยี่ห้าเวนยี่ห้าเวนเขาขายเป็นโฮน้ำพึ่งเขาไม่ได้ขายหนักเวนเขาไม่ได้ขายกิโลเขาขายเป็นโฮโฮยี่ห้าเวนยี่ห้าเวนนะเขาขายได้สองบาท
แล้วนอกจากขายน้ำผึ้งแวนแล้วยังอาอาชีพได้เลยค่ะที่ได้จากป่า
นายจากป่าได้พักนี่เลยพอนอกจากนั้นว่าน้ำพึ่งเมขาเขาข้าวเสือเลยค่ะเวียนข้าวมาเสือมะม่วงปกติข้าวเสือโลละบาทห้าสิบก็ขายเลยน้ำพึ่งไม่ไปขายบุหยุดเลยขายเลยขายที่บ้านพอกเวียนข้าวออกเลยล่ะอายุยายฉันได้รู้เราสักสี่ยี่ห้าอยู่เรานั่นแหละในหลวงท้องคนนึงก็มะม่วงเนี่ยข้าวมาเอาเลยมะม่วงท้องคนจุตินั่นเขาฝากเวียนเข้ามาเอาเลยใช้กิโลขั้นยาวนั้นไม่ต้องขายเลยเลยนะถึงฉันก็หากินอาชีพอื่นแล้วเลยน้ำพึ่งนี่ขายแม่ค้าฉันก็รับซื้อจากเหยียบไปตับหนึ่งห้าสิบต่างฉันไปให้เขาเหยียบเขาเหยียบจากนั้นบ้านปูโป้
เราถึงรายได้ตอนนั้นดีไหมคะย่า
รับห้าสิบตังค์รับซื้อ
จากใช่ไหมคะแล้วเหมือนพักเหมือนน้ำตาลแวนได้รายได้ดีใช่ไหม
ได้ดีได้ลูกบาห้าสิบแล้ว
แล้วยาได้สอนอาชีพอะไรให้ลูกหลานของยาบ้างคะ
คือสอนอาชีพนี่ถนอมนี่ใหญ่ขึ้นมากอะหันให้ทำของขายให้ทำลูกมะขามไปหาลูกขามลุ้นนั่นมาทำขามเกล
แล้วพ่อลูกโตขึ้นมายาสอนอาชีพอะไรบ้างคะ
น้องก็ได้พัวเหลวกับฉันก็สอนอาชีพเลยฮะเอาขาขายเลยซื้อลูกมะม่วงขายทำไมนั้นบุรุษสามบาทอย่างละแม่เออลูกม่วงแก้วนั้น
แต่ถึงตอนนี้ลูกยาทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ในวันนี้แต่ว่าอพยพมานี่ก็มาฝึกงานอื่นให้เลยเรื่องขาขายให้เลิกฝึกให้เขาหนวดเพราะแม่ต้องฝึกให้ออกหนวดในสมัยนี้นะแต่ว่าอพยพออกมานี้ฝึกลูกคนไหมเรื่องขายของฉันไม่ขายเชื่อฉันกลัวนะให้ออกหนวดตามเมืองถึงคนของฉันที่ฉันหนวดหนวดสมัยก่อนฉันก็แยกให้ลูกมัดเลยเลยฉันไม่เอาเลยเพราะฉันไม่รอดฉันไม่มีแรง
ยาคะแล้วป้าทุกวันนี้กับป้าเมื่อตอนยาเด็กๆนั้นเปลี่ยนไปมากเปลี่ยนไปแบบไหนบ้างคะ
แต่ก่อนเนี่ยป่านี่เงยขึ้นเห็นแต่ป่านะไม่ได้เห็นขวานะสมัยนี้เงยขึ้นก็เห็นแต่ขวาเห็นแต่ขวาพอป่ามดไปแล้วซึ่งดินก็ไปมดใหม่เยอะๆไม่มีมีแต่มาต้นยางหน้าต้นแต่เตากับบุกไม่มีเลยของเยอะๆขายหมดเลยโคนขายกันหมดเปลี่ยนไปห้าหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปใช่นั้นไม่มีเลยที่พักป่าก็หากินก็ยากเลยไม่มีเลยแต่เนี่ยพูดว่าไปหาขายหากินก็หาไม่ออกเลยมันตอนมาวิ่งก็ไม่มีเลยรู้ไปไหนหมดอ่ะยังคนมันจะเก็บไปขายอะไรใช่ไหมนั่น
แล้วยามีความคิดว่าจะรวมกันอนุรักษ์พันธุ์พืชแล้วก็ฟื้นฟูให้ป่ากลับมาเป็นแหล่งอาหารสร้างงานสร้างรายได้กับคนในชุมชนพันธุ์พืชมั้งคะยา
ชาวบ้านเด็กเขาจะรวมมือเริ่มไหมเพราะยาในเม็ดรวมมือเลยเพราะยาเม็ดอายุเจ็ดแปดสิบเลยจะรวมไม่ได้ไม่โรดเลยถ้าเด็กคลานหากินอยู่ในเมืองอย่างเลยอันนั้นนะหน้านี้ร่างหมดแล้วเห็นไหมร่างตั้งแต่พอท้อที่เจ็ดนั่นลูกเสียนพอท้อที่เจ็ดนั่นก็จบไปเลยที่ปีละลองนับเด็ดนะหน้าร่างข้าวก็อดในยายนี่ต้องมาซื้ออยู่ที่นี่ต้องมาซื้อข้าวสารแพงกินเพราะหน้าร่างหมดเลยมาไม่ลูกทำกับไรเลย
ยาตอนพ่อกับโปตายทำให้ครอบครัวเราต้องอพยพโยกย้ายออกมาจากชุมชนนี้อยู่ในเมืองทำให้ยาต้องจากป่าที่ยารักยารู้สึกมันผือมั้ง
ดูซึกความเสียใจมากๆห่วงป่าห่วงชาวบ้านนะคือไทยพุทธไทยอิสลามอย่าห่วงหมดเลยคนในนั้นหนึ่งบ้านปูผู้มีบ้านจิโร่บ้านขุงไทยคือคนของฉันเป็นคนนี้ฉันรวมมืออยู่แต่นี้ฉันทำไม่ได้เลยแหละฉันห่วงนะกับแต่ฉันไม่กล้ากลับฉันกลับไปไม่ได้หรอกฉันกลับไปฉันจะโรคเลย
คุณผู้ฟังคะนั่นก็เป็นเสียงสนทนากันระหว่างคุณย่าเคลื่อนสร้างอำไพแม่ดีเด่นด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมกับคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพนักวิจัยจากชุมชนบ้านเทรยาตำบลตาแกะอำเภอยะหริ่งจังหวัดปัตตานีซึ่งเป็นย่าหลานกันค่ะ คุณผู้ฟังก็จะเห็นนะคะว่าถึงแม้ว่าวันนี้คุณย่าเคลื่อนจะต้องอพยพออกมาจากชุมชนเพื่อความปลอดภัยแต่คุณย่าเคลื่อนก็ยังเป็นห่วงและคิดถึงพี่น้องทั้งไทยพุทธและมุสลิมที่นั่นมากค่ะ คุณผู้ฟังคะสำหรับในตอนต่อไป เราจะพูดคุยกับคุณมาริสาสมาแห นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นบ้านพ่อมิ่ง อำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานี อีกหนึ่งชุมชนที่โครงการวิจัยเสียงผู้หญิงของเราได้เข้าไปศึกษาวิจัย คุณมาริสาหรือกะเราะจะพาเราไปรู้จักสิ่งที่น่าสนใจในชุมชนของเธอกันค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันอัศรารัตการัน และคุณดวงสุดานุ้ยสุภาพ นักวิจัยจากชุมชนท้องถิ่นต้องลาไปก่อน ขอความสันติจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีค่ะ
รายการเสียงจากผู้หญิงชายแดนใต้ สะท้อนเรื่องราวของชีวิต ครอบครัว และชุมชนท้องถิ่นชายแดนใต้ ท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้งที่ต้องก้าวข้ามให้ได้ ผ่านมุมมองของผู้หญิงนักวิจัย สนใจติชมรายการติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หก สี่ เก้า ศูนย์ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่อง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี และสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้